สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมผลงานการ ต่อขาหรือว่าเสริมขา เสริมรากทุเรียนนะครับ พอดีผมเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อสักพักนะครับ2ชุดนะครับ แต่ก็เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ ต้นนี้มีกี่รากนะครับ มีกี่ขามาดูกันนะครับ อันนี้1แล้วนะครับ อันนี้นะฮะ1ละเข้ามา ตรงนี้นะครับ นี่คือต้นหลักนะครับ ต้นหลักคือต้นนี้นะครับ อันนี้ต่อขาเสริมราก ไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้คือติดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่อันนี้ก็คือ ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่เสริมใหม่ก็คือ ตัวนี้นะครับ รากนี้นะครับ อันนี้เพิ่งเสริมมาใหม่ เสริมเข้านี่นะครับ แล้วก็ รากนี้นะครับ รากนี้พอดี ผมเสริม รากเข้าหากันแล้วนะครับ นานแล้ว แล้วทีนี้ก็ มาเสริมเข้าต้นหลักของมันนะครับ ต้นที่ นี่นะครับ นี่นะครับ มาเสริมเข้าตัวนี้ ก็คือ ต้นนี้ก็มีทั้งหมด กี่รากนะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ต้นนี้ เป็นต้นเล็ก ผมเพิ่งเสียบยอด พันหลงลับแลไปนะครับ นี่เพิ่งตัดพันหลงลับแลไปนะครับนี่ เห็นไหมครับ ยอดกำลังเดินสวยเลยนะครับ7 รากนะครับ จริงๆมีรากที่8ก็คือรากนี่นะครับต้นเดียวกันนะครับ จะเสริมเป็นต้นเดียวกัน แต่ว่า ไม่มีที่ให้ทาบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเอาพวกนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เหลืออีกต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยว รอพวกนี้ติดก่อนแล้วก็จะเสริมต้นนี้เข้าไปอีกรากหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่มีที่เสริมนะครับนี่ เดี๋ยวก็จะเป็น8รากนะครับ แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นพันธุ์หลินลับแลที่ผมเสียบไว้นะครับ ติดยอดแล้วครับ ยอดเดินสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เรื่องของเรื่องก็คือ เมื่อก่อนเอาทุเรียนเล็กนะครับ มากองไว้ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ กอง เอากองไว้เพื่อที่จะลงปลูกนะครับ พอดีไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาปุ๊บ รากมันก็จะลงดิน ทีนี้ก็ จะขุดจะขนย้ายมันก็ลำบากแล้วนะครับ ก็เลยให้ปล่อยให้มัน ตามสภาพนะครับ นี่นะครับ กลุ่มนี้เห็นไหม เห็นจะมีถัง มีหญ้ารกหน่อยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ จะมีถัง เมื่อก่อน เอาก้าทุเรียนมาวางไว้นะครับ ตายไปก็บางส่วนก็ตายไปนะครับ ที่เหลือก็อยู่ในถัง อันนี้ผมก็ บางต้นผมก็เอายอดมาเสียบนะครับ ยอดมาเสียบ นี่อันนี้ก็เป็นหลงลับแลนะครับยอดมาเสียบตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ติดแล้ว ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็เลยเสียบ อันนั้นเป็นหมอนทองนะครับเนี่ยผม กลุ่มของเขานะครับนี่ เห็นไหมฮะ ยังไม่ได้เอาออกจากถังเลยครับ พอดีรากมันลงดินก็เลย เสียบไปอย่างนี้แหละฮะเสียบนี่ก็รอยเสียบเก่านะครับ นี่นะฮะตัดอันนี้เป็นหมอนทองนะครับนี่ เห็นไหมฮะ ยอดสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนต้นนี้ ผมตัดตอมันให้สั้นนะครับ เพื่อวันข้างหน้าให้มันเหลือยอดนี้ แล้วก็วันข้างหน้าก็จะเอาไปเสริมขา ให้ ต้นนี้ ไปเลี้ยงต้นนั้นนะครับ ไปช่วยหาอาหารไปเลี้ยงต้นนั้นนะครับ ต้นพันธุ์หมอนทองนะครับ นี่นะครับ นี่ ต้นนี้น่าจะเป็นหลงเหมือนกันนะครับเนี่ยต้นนี้ก็เสียบติดนะครับ เดินยอดสวยได้สวยงามมากนะครับ เสียบติดละ เหลือแต่เสริมขานะครับ นี่ วันนี้ก็เสริมขา เพิ่งเสร็จไปนะครับ นี่นะฮะเอารากนี้มาเสริม ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1 เดือนครึ่งหรือ2 เดือนนะครับ ผมถึงจะเปิดถึงจะแกะนะครับ แล้วก็ต้นนี้ มีกี่ขา เรามาดูกันเลยนะฮะ นี่นะครับ ต้นนี้อันนี้ เอามาทาบกันเสริมไว้ก่อนแล้วนะครับ มี2ต้นนะครับเมื่อก่อน อย่างที่บอกนะครับเมื่อก่อนแถวนี้จะ เอาทุเรียนมากองไว้แล้วก็ทีนี้ ไม่มีเวลาปลูกพอไม่มีเวลาปลูกรากมันก็เดินลงดินนะครับเราจะขุดมา จะล้อมขุดไปปลูกก็มันก็ลำบากนะครับมันมีหลายต้นติดติดกันมาก มากนะครับตรงนี้ ก็เลยปล่อยให้มันโตแล้วทีนี้ก็ เอามา เสริมขานะครับเสริมขาทุเรียนที่เราเสียบไปนะครับอันนี้เป็นยอดพันธุ์ดีน่าจะ อันนี้ก็น่าจะหลงลับแลนะฮะนี่นะฮะรอยเสียบเห็นไหมฮะติดละ ผมเพิ่งตัด ต่อไปสักเดือนหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม นอกนั้นผมก็จะ ต้นข้างๆล้อมรอบบริวารล้อมรอบผมก็จะทำเป็นเสริมรากนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ในวันนี้ก็เพิ่งเสริมเพิ่งเสร็จไปนะครับอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เสริมรากนะครับมาทาบเข้านี้ นะครับต้นนี้นะครับมี2ต้นต้นนี้ ต้นนี้ก็มาทาบเข้าต้นนี้นะครับ แล้วก็ เอาไปต้นหลักนะครับ ให้เอาไปเลี้ยงตัวนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับหลายรากเหมือนกันนะครับ มันจะได้ช่วยหาอาหารนะครับ ผมลองดูนะครับ ทั้งหมดกี่รากนะครับนี่ 1 2 3 4 5 6โน้นอีก7 8รวมต้นหลักมันก็ เป็น9นะครับ9รากนะครับ เห็นไหมครับมันจะออกมาลักษณะทรงนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณ2เดือนนะครับ2เดือนก็เปิดหรือว่าถ้าจะไม่เปิดก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับรอให้มัน ติดแบบ แน่นๆก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับ จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็จะปล่อยมันนะครับลองดูมันว่า อนาคตมันจะยังไงนะครับ8ขา9ขานะครับ อันนี้นะฮะ <laughs> ตรงนี้จะถี่หน่อยนะครับผมก็ลองปล่อยมันขึ้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ใคร มีอะไรแนะนำหรือว่า จะคอม เมนต์แสดงความคิดเห็นก็ ด้านล่างคลิปเลยนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ